โอ๊ย ไม่ตามเหรอ วิจับทำไมเนี่ย แต่ก็รู้สึกกูแพ้มึงเป็นสิบสิบรอบไอ้
มันไม่ใช่ไอ้เหี้ยอันนี้มึงมึงเพิ่งมึงเพิ่งเกิดไอ้เหี้ย กูเกิดมานานแล้วไอ้เหี้ย หืม
โอ้โหเอาวะ อย่าว่าแต่กูอย่าว่าแต่กู
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยโมตะกัน
กูกัน ไม่ได้ได้ไงวะ
อุ้ยเฉย
ไอ้เหี้ยช้าชิบหายเลยจริงๆมันต้องได้นะเนี่ย
เต็มเต็ม เกลียดอยู่อย่างคือนอนทีนึงแม่งนานชิบหาย
ไอ้เหี้ย skill play กูต้องบอกตรงๆเลยเหี้ยกูสู้ไม่ได้เลยกูเล่นตัวช่วยปะ ไม่ไหวว่ะ ไอ้เจนว้าโกลเด้นคูดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
เกินไปแล้ว ว้า
เอา
เฮ้ยกูว่าเผื่อเนี่ย
อะไร
เฮีย
เออ
เฮ้ยกูว่ากูกดก่อนแล้ว เฮ้ยตรงนี้ทำไมกูพลาดตรงนี้ตลอดเลยวะ เฮ้ยมันหายตัวไปเฮียแล้ว กันดีซะด้วย
ไอ้จริงกูกดดิ
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยกูเห็นมึงตั้งการ์ดแล้วนี่
เออกูกาแล้วเหี้ยชิบหาย
เฮ้ยทำไมกู มันหันไม่ทันได้ยังไงวะกูงงวะ
เฮ้ย นี่ไงทันแล้วเนี่ย
กูงงว่าทำไมมันหัน
ชิบหาย
ไม่ทันได้ยังเอ้ย เชี่ยคนคิวอีก เอาเฮียหมัดหมดแล้วแต้มกูไอ้เฮียไปหมัดแสงอาทิตย์พ่อมึง
เอาโอเค
เฮ้ย
โอ้กูว่าอะไรวะ
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว ไอ้โกเด้นคูดอ่ะไม่ใช่เบจิโต้ เฮียจับกูเหรอจับกูเหรอจับกูเหรอ
อุ้ยเหี้ย
แม่งเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โกรธขั้นสุดโกรธขั้นสุด
ตัวนี้โดนตลอดเลยเว้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เลว
อย่าอยู่ไอ้เจนมึงเนี่ย
โอ้โหตามสุดเลยว่ะ
เฮ้ยโอ้โหมันไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยมันไม่มีขึ้นที่สวิตช์ไอ้สัตว์เฮ้ย
มี
มีหลอด
เฮ้ย พอตะกี้มันใส่ยาสี่
งงงง เฮ้ย
ไอ้ไอ้เลว
เร็วเหี้ยอะไร เฮ้ย
เว้ยไอ้เจ็บ
ไม่ยังอยู่ไอ้เจนมึงอะไอ้อะไรวะมึงเป็นเหี้ยอะไรกับทางเฉียงเนี่ย
หาย
มึงหันเร็วจังวะไอ้เจน ไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้ไอ้
ไอ้เจนไอ้ควาย แม่งเอ้ย ไอ้นี่มันกูโดน
โอ้ยโอ้โห
แม่งเอ้ย เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรไม่หันไม่ถูกอะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย จอยไอ้สัตว์จอยกูจะเปลี่ยนจอย มันไม่ใช่แล้ว โอตอล่าเหี้ยอะไร ถ้ากูเท่สุดมึงเกินไปแล้วมึงมาดิไอ้เหี้ยสองรอบนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มันเป็นที่จอยไม่ได้เป็นที่กูกูเชื่ออย่างนั้น
มึงต้องไปซ่อมปุ่มสี่เหลี่ยมใช่ไหม
กู กูโทษจอยกูเบลมจอยแล้ว
เออเปิดมาไม่ดีเลยโอ้ เอาอะไรคือแม่งมาติดตรงนี้
ไอ้ เดี๋ยวสักทีนี้สักทีนี้สักทีนี้กูเป็นโค้ดมึง
โอ้ย อุ้ย
มาเอาจริงนี่เอาจริงนี่เอาจริงให้เหมือนเมื่อกี้ดิแจนมึง เฮ้ยไอ้ลูกชาย เจอพลังของพ่อกับพ่อหน่อย เออ แพ้ตรงนี้ตลอดเลยวะ
เอากูกันอยู่ไม่ไปปล่อยทำไม
เฮ้ย
โอ้ย ชิบหาย
ไอ้ลูกชายแล้วทำไมมึงหิวตรงนี้จังวะ
ไอ้ไอ้
ไอ้อีกแล้วไอ้แจ๊
โอ้ย
แม่งเอ้ย
เฮ้ยโอ้ตายแล้วมั้ง่เนี่ย
นี เอาจริงหน่อยสิเว้ยเอาจริงหน่อยสิเว้ยเฮ้ย สัตว์ตึงมือชิบหายเจอกับมึงเนี่ย มา
เอาไปตัวเหรอ
เปลี่ยนสิครับ เออ
ไอ้เหี้ยนี่ตอนเลือดกูอีห่า
เอ้ยอย่า เบจิโต้เหรอเบจิโต้เหรอ เฮ้ยย่า แน่แน่
โอ้ย ปล่อยมือ
แน่ อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยกูไม่ชาร์จอ่ะมันต้องแบบหลอดขี้เต็มขนาดนั้นเลยเหรอวะ เจ้าบ้าจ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 ้า เฮ้ย
เหี้ยแล้วแม่งเหลือ
ระยะสามจงมา
แม่งเหลือโกจิต้าอีกตัวนึง
เอาละ เริ่มกันได้แล้ว อุ๊ย ไอ้สัตว์มึงเข้าล่าง มึงเข้าหลังหัว เฮ้ย แน่ๆเข้าหลังหัวไอ้เจน
โอ้ยไอ้เร็ว
เฮีย เฮ้ยมันเกินไปแล้ว เฮีย
ตาย
อุตส่าห์รอจะแปลงร่างเขาหน่อย แกทำให้ฉันต้องโมโห
ไอ้ไอ้เร็ว โอ้โหไอ้เหี้ย
ฮันแน่ จะส่งเกมไปปอนโลก พลังขึ้นเต่าอันต้าบิ๊กแบงเอ้ยอ้าว
ไป
มึงมาอยู่นี่ได้ไงอะ กูหายที่อะไรขนาดนั้นน่ะ เหนื่อยเหลือเกิน
โกเดนฟูกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
มึงเอาตัวเฮียอะไรหลงมาเนี่ย ไอ้เฮียกูแพ้ซาตานแน่เลย ปิดฉากแค่นี้ว่ะ
ไอ้กูกดผิดไอ้เหี้ย
เฮ้ย โดนไหมเจน ไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ยมึงเก่งเกินไปหรือ อะไรวะน่ะ เฮ้ย เจาะเจาะมันบูสอนมาดีเหรอ เจาะมันบูสอนมาดีเหรอ
โอ้ยชิบหายไอ้เนี้ยโดนแน่ๆ
เอาจริงสักหน่อยก็ได้นะ <laughs> หนาตามึงกูเห็นกูมันกูมันตั้งแต่งานเซลล์แล้วเดี๋ยวก่อน
เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยโดนเอาจริงๆนะโดนท่าอะไรสักอย่างเลือดมันมีแค่สองหลอดไง โอ๊ย ไม่ตามเหรอ เฮ้ยกูจับทำไมเนี่ย
เหี้ยอะไรวะ
กันได้เหรอ ไอ้หมอนี่ ตี เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูสอนได้แม่งเล่นอย่างบ่อย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเปลี่ยนตัวทำไมอ่ะ โอ้โห ว่าแล้ว
โดนเธอเจนมึงไงอะไรวะงงมากว่ะ
ไม่โดน นี่เอ้ยเอ้ยชิบหายแล้ว
โมโหสุดๆแล้วนะ
โอ้ตายปะเนี่ย
อีแก มักมังกร
เฮ้ยโอ้โหแล้วกูมาใส่อย่างนี้มันจะโดนไหมเนี่ยเอาโดน
ไอ้โดนได้ไงวะ ไอ้เหี้ยกูรู้กันได้เนี่ย
เออกูกูว่ากันแหละ ท่าเหมือนไม่แรงเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยท่านี้ท่าท่าท่าประจำมาเลยเนี่ย งักที่อะไร
ไป
โอ้
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน โอ้เห็นแล้วแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูซ่อนๆหน่อยกูซ่อนๆหน่อย ชิบหายแล้ว หนีหนี
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้กันได้ไงเนี่ยชิบหายแล้ว
ซ้ำอ่ะซ้ำอ่ะ แอคแท็ก เฮ้ยมันก็กันได้เหมือนกันนี่หว่า อืม
เฮ้ย เฮ้ย ตีโอ้ยอย่าไอ้
ไอ้เหี้ยเป็นอะไรวะ กูแบบ งง งงมากแม่ ไอ้เหี้ยนึกว่าช้าได้นะมึงไม่งั้นโดนนะไอ้เหี้ยสองที
กลัวกูกลัวงั้นแหละกูรีบหาก่อน
มันจะค้างก็ค้างว่ะเหี้ย
โอ้มือกูเปียกหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยมือกูลื่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยลื่นจนกดเหี้ยอะไรโมตัวไม่ติดเลยเอาแล้วนะ
อุ้ยตัวมึง โอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้ย ชิบหายโดนแน่ๆอันเนี้ยไม่เอา
เนี่ยมันก็หลบได้เนี่ยกะถูกจังวะ
เทพไปไอ้
เทพเหี้ยอะไรอุ้ยเหี้ย
ตบตีนเลย
เนี่ยมันมันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนวะ มันไม่ต่อเนื่องไว้
ชิบหายอันเนี้ยโดนแน่ อุ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แพ้เหรอ
มึงแพ้เจน
อุ้ย
เฮีย
โอ้ยหมอนี่ อุ้ยโอ้โหจับไปวาร์ปไปจับพอดีเลยไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้เลยรู้ทั้งรู้เขาจะจับเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮีย
ชิบหายแล้ว
เจนมึงอย่าอยู่เล
ตายเลยเนี่ย
ยบอลละโลกคือเต่าบิ๊กแบง เอ้ย
อะไรอะไร โอ้ย
เอ้ยเฮียมันมันกดทำไมเฮียอะไรขึ้นเต่ามึงบ้าปะเนี่ย
<laughs>
ไอ้สัตว์ อะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยกันได้อีก อุ้ยโอ้ เกินไปไอ้เกินไป ดี อุ้ยโอ้ยหมอนี่
เฮ้ย เริ่มไม่ได้ละ เอ้า กูไม่แปลงร่างวะจะอิ่วอิ่วอิ่วเฮียอะไรเนี่ย
เออ อุ้ยอุ้ยเหี้ยอันนั้นมึงชาร์จพลังกันนะ
โอ้ กูไม่ได้จะชาร์จ ไอสัตว์ปุ่มดีเลยเหรอ
เอา
หืม ยังไงสิยังไงสิ
ไอ้สัตว์เล่นกันตรงนี้
ยังไงสิ
เอ้า แหมติด sparking อีก ชิบหาย
เดชาลาเอ้า
สุดยอดมาก
เหี้ยอะไรวะ
โอ้ย
เอ้า
อะไรคือกูก็บอกไอ้เหี้ย
เออเหมือนกูจะจับได้บ่อยไว้ช่วงนี้
โอ้ย เฮ้ยเราไม่ตายเราไม่ตาย ไอ้เหี้ยท่าระยะใกล้
เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยอะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมึงออกไปแล้วนั่นไง
โอ้เดี๋ยวก็กันไม่ได้อยู่ดีงงว่ะ
กูรู้ดูก็รู้เลย
เอ้ามันไม่ต่อเนื่องวะ
แม่งแล้วกระดอนพื้นออกมาไอ้ห่า โอ้ เฮ้ย ไม่เหมือนเวจิโต้เลยวะ
เฮ้ย
กูทันไหน
ทันปะ
เอาไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยต่อยท้อง
ไม่เอา ก็เตอร์
สัตว์เอ้ย
เริ่มกลับมาชนะแล้วเย้
เย้เหี้ยอะไร รอบนี้แหละทีกู
ให้กูชนะ ให้กูชนะบ้าง
โปตาล่าเหี้ยอะไรกูจะตบให้โปตาล่าหลุดหูเลย ไอเบจิโต้ เอ้า อะไรวะ
เอากดผิด เอา
อะไรวะ
เนี่ยกูหยุดเฉยๆไอ้เหี้ย โอ้โหเข้ามาให้จับมันดิ โอ้ยทำไมกูไม่เตียนแล้ววะ เอ้ยไอ้หมอนี่
มึงว่าโดนปะมึงว่าโดนปะเจน
โอ้ใช้เลยเหรอ ไม่รู้อ่ะ
มึงว่าโดนปะไอ้เหี้ยแต่กูหวาดเสียวไอ้เหี้ยนี่ไม่ชอบหลบได้ด้วย เป็นไอ้เหี้ยหลบได้วะ
เห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะ
ไม่กันไม่ได้วะกูงงว่ะ
เฮ้ย กูว่าแล้ว โอ้ยจิบหายยังใช้ได้อีกเหรอ โอ้เต็มเต็มแน่นี้
โดนปะวะ มึงก็โดนปะวะ
โดนโดนโดนกูออกไป เอา
ไม่โดนได้ไงวะ
ก็ยังจะรู้อยู่นะว่ากูจะจับข้างหลังเนี่ย
มันเคาน์เตอร์ไม่ได้หรือวะ
โอ้ย
ไม่ได้แล้วว่ะเฮีย มันไม่ได้เลยว่ะ
ไอ้ยาหายตัวเยอะดิ โอ้ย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  โอ้ย
ทำไมมันเคาน์เตอร์ไม่ได้วะ
加減してやったから安心しな。
กดโอไม่ค่อยจะทันเลยเฮ้ย งง
มือเปียกหมดเลยเย้ย
เปียกที่อะไร
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.